กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนเปิดเผยว่าเกิดการระเบิด2ครั้งด้านนอกสนามบินระหว่างประเทศในกรุงคาบูลในวันพฤหัสบดี และมีเจ้าหน้าที่อเมริกันเสียชีวิตหลายคนนะครับ แหล่งข่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว VOA ว่ามีคนอเมริกันเสียชีวิตอย่างน้อย 4 รายจากการโจมตีครั้งนี้ ขณะที่สื่อ New York Times และ Wall Street Journal กล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตราว 12 คน ขณะที่โฆษกกลุ่มทาลิบานเปิดเผยว่ามีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นอย่างน้อย 13 คน และบาดเจ็บ 52 รายนะครับ ตาลิบานก็ได้ประณามการโจมตีดังกล่าวด้วย โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐ จอห์น เคอร์บี้ระบุว่าเหตุระเบิดครั้งแรกเกิดขึ้นบริเวณประตูแอบบี้ของสนามบินกรุงคาบูล ซึ่งเป็นผลมาจากการโจมตีที่ซับซ้อนที่ทำให้เจ้าหน้าที่อเมริกันและประชาชนได้รับบาดเจ็บ ส่วนระเบิดครั้งที่2นั้นเกิดขึ้นบริเวณโรงแรมแบรอนไม่ไกลจากประตูที่เกิดเหตุจุดแรก แหล่งข่าวในกลุ่มทาลิบานยืนยันกับ VOA ว่ามือระเบิดฆ่าตัวตายคือผู้ก่อการโจมตีครั้งแรก ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่รวมตัวกันอยู่ทางด้านหน้าประตูเข้าสนามบิน และมีผู้หญิงและเด็กหลายคนด้วย
I've also ordered my commanders to develop operational plans to strike ISIS-K assets, leadership, and facilities. We will respond with force and precision at our time, at the place we choose, in the moment of our choosing.
ในช่วงเย็นวันพฤหัสบ ดี ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวประณาม
Here's what you need to know.
กลุ่มผู้ก่อการ
These ISIS terrorists will not win.
ร้ายในครั้งนี้
Add additional forces to protect those Americans who remain
ว่าเกี่ยว โยงกับกลุ่มไอซิส และบอกด้วยว่า มีเหตุผลที่เชื่อว่า
on the ground carrying.
I've instructed the military,
ผู้นำกลุ่มไอซิสนั้นเป็นคนสั่ง การ
whatever they need, if they need additional force,
โจไบเดนกล่าวว่าอเมริกาจะใช้ สรรพกำลังทั้งหมดที่มี
I will grant it.
Do you bear any responsibility
ตามล่าและจัดการผู้ก่อเหตุ
for the way that things have unfolded in the last 2
เขาบอกว่าจะเป็นการตอบโต้ใน เวลาและสถานที่ที่อเมริกาเป็นผู้เลือก
Reason why there were no attacks on Americans, as you said,
และ จะทำอย่างแม่นยำเขากล่าวด้วยว่าสหรัฐจะยังคงปฏิบัติภารกิจอพยพคนออกจากอัฟกานิสถานจนสำเร็จ
from the date until
ก่อนหน้านี้รัฐบาลตะวันตกต่างเตือนให้ระวังการโจมตีที่สนามบินดังกล่าวในวันพฤหัสบดี ขณะที่ชาวอัฟกันนับหมื่นคนยังคงรวมตัวกันบริเวณสนามบินกรุงคาบูลเพื่อหาทางหนีออกจากประเทศหลังจากกลุ่มตาลิบานนั้นยึดครองกรุงคาบูลได้ในวันที่ 15 สิงหาคม ในเวลานี้สหรัฐและชาติพันธมิตรกำลังเร่งนำพลเมืองของชาติตนและชาวอัฟกันที่เคยทำงานให้ชาติตะวันตกในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา อพยพออกจากอัฟกานิสถานด้วยเครื่องบินทหารและเครื่องบินพาณิชย์ให้ทันกำหนดเส้นตายการถอนกำลังในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ทำเนียบขาวกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าจนถึงขณะนี้ได้นำประชาชนออกจากกรุงคาบูลแล้ว 95,700 คนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นหนึ่งในการอพยพคนออกทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับ ผมรัตพลอ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน